พาคุณผู้ชมยกมือขึ้นเลยค่ะ
จ้
สาธุนำ
โอ
า
กันเด้อ
้นี่นะคะหนุ่มนุ๊ก ธนดลต้องบอกว่าเป็นคนเก่งคนดีมากค่ะ
จ้า
เมื่อวานนี้นะคะถือฤกษ์ดีวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
ค่ะ
ฤกษ์ดีขึ้นบ้านใหม่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขจริงๆนะคะต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ของหนุ่มนุ๊กเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะเพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับครอบครัวอันประกอบไปด้วยคุณแม่คุณพ่อน้องชายน้องจูเนียร์นะคะเพราะว่าคุณนุ๊กเนี่ยเขาไม่ค่อยได้กลับบ้านก็เลยอยากให้บ้านหลังนี้เป็นเหมือนสวรรค์ของเขา
ว้
โอ้โ
เป็น
าว
ห
ตัวแทนของเขาเนี่ยให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งช่วงที่ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนช่วงเช้าค่ะหนุ่มหนุ่มนุ๊กเนี่ยเขาติดภารกิจนะคะก็เลยไม่ได้มาร่วมงานค่ะก็มีญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะชาวอีสานเฮ้าเนี่ยค่ะ
โอ๊ย
จ้า
ตามภาพเลย
ฉันเห็นภาพแบบนี้แล้วฉันอบอุ่นเนาะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยผู้รักผู้ใหญ่มากกันเต็มเลยค่ะ
แมน
ร่วมยินดีด้วย
แต่ หลังจากเสร็จจากงาน
ค่ะ
ค่ะ
ปุ๊บนะคะก็ตรงดิ่งมาร่วมงานในตอนเย็นค่ะพร้อมกับพาชมบ้านนะคะบางส่วนค่ะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้นะคะสร้างเสร็จกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเหลือตกแต่งอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้าได้อยู่แล้วนะคะส่วนที่ขึ้นเมื่อวานนี้นะคะขึ้นบ้านใหม่เมื่อวานนี้เ
อืม
จ้ะ
พราะว่าแม่ไปดูเลิกมานะคะ
อ๋อ
แล้วก็เรื่องเลขที่บ้านเนี่ยค่ะน้องบอกว่ากำลังขออยู่ค่ะแต่บ้านเลขที่ในขอนแก่นที่น้องอยู่ตอนนี้นะคะอันนี้บ้านเลขที่ที่อยู่อันนี้คือหลังที่อยู่ประจำหลังใหม่
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่มาหลังที่อยู่ประจำก็คือ แปดแปดทับหนึ่งสามศูนย์ป๊
โอ
นี่
าดนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะพวกเราทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ขอให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีเงินทองเฮงๆรวยๆเย็นกายสบายใจที่สำคัญกำลังใจจากพี่สิงห์แล้วก็เพื่อนปลายๆก็มายินดีเพียบเลยแฟนคลับแน่นเหมือนเด
้ติ อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเด็กๆก็แล้วแต่บ้านเลขที่สวยนะแปดแปดทับหนึ่งสามศูนย์นะ
ิ ม ค่ะ ใช่
โอ๊ย
คุณผู้ชม
อืม
มันหมานเด้อ
นะอ่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งงานบุญเมื่อเช้านี้นี่เองคุณผู้ชมขาบ้านของพี่หญิงทิติการค่ะสดสดร้อนๆเลยถือฤกษ์งามยามดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่คุณฟังดีๆแปะมาอีกแล้ว
ค่ะ บ้านสวยมาก ค่ะ เออ
บ้านเลขที่ หกสิบแปดทับสี่หนึ่ง
หกหก
นี่ไง
เออ
ทับสี่หนึ่ง
ฟังอีกครั้งนะคะฟังทันหรือเปล่าขวัญ
นี่
เออ
อ้าว
ฟัง
หก
ฟังไม่ขอ
ทันหรือเปล่า
แปด
ขอฟังอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ขออีกทีใช่ไหม
ค่ะ
เออ
หกสิบแปดทับสี่หนึ่งนี
นี่ไง
อ่าหกแปด
่นะคะ
ชัดแล้วชัดแล้ว
ทับสี่หนึ่ง
ถูกต้องนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะเราไม่จำเป็นสวัสดงสวัสดีเจ้าของบ้านหลักส่องอยู่แต่หน้าบ้านเลขที่เขาเนี่ยคุณ
ค่ะ เออ
เออ
ผู้ชม
ค่ะ
ไม่กล้าเข้าบ้าน
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะพี่หญิงถือฤกษ์งามยามดี เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีค่ะถวายภัตตาหารเช้าพระสงฆ์นะทั้งหมดเก้ารูปด้วยกันหลังจากนั้นทำพิธีไหว้ครูเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะก่อนจะปิดท้ายด้วยการตั้งโต๊ะบวงสรวงคุณดูไหนหญิงทิติการ
เออไหนอ่ะ
นี่ไง
ไม่ใช่ชุดสีชมพูนะ
เอาเห
เออ
ชุดสีชมพูบะเมนเจ้าของบ้านจ้ะ
รอ
บอแมน
อ๋อ
ชุดสีชมพูคือพี่ตั๊กแตนชลลาผู้ที่เป็นแขกรับเชิญ
โอ้ เขาแต่งตัวมาให้เกียรติ
โทษนะ
อุ้ยมีนางรำด้วย
คือ คือคือจัดเต็มกว่าเจ้าของบ้านเออ
นี่ จัดเต็มกับเจ้าของบ้านเพื่อนแซวกันอยู่คุณผู้ชมค่ะอู้ผลไม้อาหารข้าวหวานเพียบนะคะเพื่อนซีเนี่ยแหละอู้แต่งตัวเกินแขกนะ
ค่ะ เออ
หลายคนแซวแต่งเกินเจ้าบ้านพี่
อืม
คุณนุ้ยสุวีนาก็มา
ตั๊กแตนชลดา
ใช
ถูกต้องค่ะนี่ชุด่แดงพี่นุ้ยสุวินาแล้วก็น้องฟิล์ม
ด้วย คุณบิวกัลยา
น้องฟิล์มนรินทิพย์
อ่า
เออ
พี่บิวกัลยาณีแล้วก็อีกมากมายค่ะมาร่วมแสดงความยินดีก็เป็นแก๊งเพื่อนซีกันคุณผู้ชม
ค่ะ
จ้า
แตน
ซึ่งพี่ตั๊กแตนนี่นะก็นำอาหารมาเลี้ยงคนร่วมงานแล้ว
ค่ะ <laughs> เบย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 
จัดของขวัญสุดพิเศษมาเซอร์ไพรส์เพื่อนรักด้วยเห็นบอกเลยว่าถูกอกถูกใจเจ้าของบ้านแบบสุดๆนี่
อืม โอ้โห
คุณดูเปิดรถมา
เปิดรถตู้มาเลย
เป็นโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านเอาให้เพื่อนนั่งเอกเขนกหน้าบ้าน
อุ้ยแต่มัน
เฮ้ยมันด
สบายๆ
สวย
ี
แล้ว
นะ
มันดี
คุณ ดูสิเจ้าของบ้านใส่เสื้อยืดกางเกงยืดๆสบายๆ
อ่า
ค่ะ
พี่ตั๊กกะแตนผู้เป็นแขกรับเชิญ
ชุดไทยมาเลย
เออ
ใส่ชุดไทยมาเลยค่ะจิตรลดามาเลยค่ะสีชมพูหวานหวาน
จ้า ป๊าดติโท
จะเป็นยังไงไปดูหน่อยค่ะพี่หญิงดีใจขนาดไหนจ้า
ดูก็รู้ว่าเราเราใช่เราอยู่เราอยู่บ้านหลังนี้มากกว่าเจ้าของบ้าน
อันนี้เป็นชุดปกติธรรมดาธรรมดา
ปกติก็แต่งอย่างนี้อยู่แล้ว
เออปกติเขาแต่งอย่างนี้
อยากจะให้เพื่อนเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ยังมีความสุขอยู่ร่มเย็นเป็นสุขให้บ้านหลังนี้มีแต่ สิ่งดีๆให้หอบเงินหอบทองเข้าบ้านเต็มไปหมดแบบมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น
วันนี้เนี่ยมาบ้านหญิงเอาเลขเลขบ้านหญิงก็ได้ค่ะหรือว่าจะเป็นปากซอยก็ได้ซอยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
หกสิบแปดทับสี่สิบเอ็ดค่ะ
เออ
อ๋อ
อ่ะ
ละ
ปังไม่หยุดปังไม่อยู่แหมยืนเรียงยิ้มหวานกันขนาดนี้
อืม ค่ะ
เออ
ที่นอกจากพี่ไหว้พระทำบุญแล้วพี่ทำอีกหนึ่งอย่างให้หนูก่อน
อะไรคะ
อะไรเอ่ย
ไปจุดธูปให้หน่อยค่ะพี่ขาเออธูปตัวเลขนี่แหละเอาโชคมาฝากแฟนๆบันเทิงไทยรัฐ
โอ้ย
โอ้ยนะ
หน่อย จุดปั๊บได้ปุ๊บจุดปุ๊บได้ปั๊บแจ๊กกะลีนมองซีเลขอะไรนี่
มันเบิ้ลเหรอ หรือว่าแปดสามตัวเลย
แปดแปดไงแปดแปดศูนย์
แปดแปดศูนย์เออ
แต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวน่ะมองเป็นแปดแปดแปดเลยนะ
ค่ะ
อ้า
นี่ก็ไม่แน่
ปฏิโทแปดแปดแปดเออ
วเอาละ โอ้
ใดๆก็
แล้วแต่
นะคะ
แล้วแต่ขอบพระคุณเจ้าที่เจ้าทางบ้านพี่หญิง
ค่ะ วิมี
อุ้ย
ด้วยนะ
ทะเบียนรถด้วย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
นี่ทะเบียนรถเขาหกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อืม
โอ้
ให้อยู่ร่มเย็นปลอดภัยร่ำรวยนะคะ
หนึ่งเจ็ดเนี่ยบันเทิงไทยรัฐ
อ๋อ
อืม
ก็ตามมาแบบว่าหลายงวดแล้ว
ค่ะ
ใช่เออ
เหมือนกันนะ
อืม
อาทีมงานพูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะรถส่งของ
รถส่งของ
เอารถส่งของ
นะเลขทะเบียนเมื่อกี้รถส่งของคุณผู้ชมแต่ใดๆก็อยู่หน้าบ้านไง
ใช่
ใช่
บรรยากาศงานเดียวกัน
อะไรก็แล้วแต่เราเก็บหมดเออลดนะคะ
เลขสวยเลขสวย ใช่เป็นสถิติไป
อ่ะคุณ